สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า WorldWide รายการที่จะบอกเล่าถึงประสบการณ์ผลงานและความรู้ทางศาสตร์ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์วรัตนันท์ อัศกุลโกวิทนะคะ
นะก็เดี๋ยวอันนี้แจ้งไว้นะ ในครั้งต่อไป รายการก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนรูปแบบมั่ง
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์ก็จะน้อยลง
ค่ะ
นะเพราะว่าตอนหลังเนี่ยกลายเป็นรายการประชาสัมพันธ์อย่างเดียว
ค่ะ
ข้อมูลข่าวสารหรือความรู้ก็ไม่มีเลย
ค่ะ
เอฟ ซี บ่นนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแยกออกมานะครับประชาสัมพันธ์เราก็จะเอาไปโพสต์เป็น
แปะไว้
ปิดไว้เหมือน
ปักหมุดไว้
เหมือนใบประกาศหรือว่าโฆษณานะครับ
ค่ะ ก็ทุกคนจะได้ไม่ต้องตามหารายละเอียดอีกว่ารายละเอียดครบถ้วนไหมติดต่อใคร ยังไงทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ
ใช่
เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ชัดเจนเลย
อ่าแล้วก็เป็นแต่ละครั้งแต่ละครั้งเราก็จะ
ค่ะ
ลงไว้ให้นะครับจะได้ เข้าใจตรงกันนะเพราะว่าเหมือนอย่างคราวที่แล้วไปทำบุญนะ
อืม ค่ะ
เราเพิ่มเติมเสื้อชุดขาวมาทีหลังเนี่ย
<laughs> ก็มีมีบางคนฟังไม่จบไง ฟังไม่จบ ไลน์กลุ่มไม่มี ฟังไม่จบก็เลยชุดสีมาเลยนะ เราก็บอกโอ้ยไม่เป็นไรนะปลอบใจแต่เขาบอกหวั่นไหวมาก
เออซีไม่ได้ซีเรียสหรอก
เดินเข้ามาไว้ทุกคนชุดขาว ฉันลายดอกมาเลยนะคะ นั่งอยู่ข้างหลังนั่งแบบ นั่งท่าทางไม่มั่นใจนะคะ
กระมิดกระเมียนนะเออ
โอ้อินดูเนาะ
ก็เฮสงสารนะครับก็เลยอ่ะเดี๋ยวต่อไปจะ
ค่ะ
แยกให้มันเป็นหมวดหมู่ชัดเจน
วันนี้วันนี้
เอามาพูดพูดถึงเรื่องประสบการณ์
อวดอวดเสื้ออวดอวดเสื้อกั๊กท่านอาจารย์ก่อน
เออ โอ
เพราะว่ามี
้นี่มาทีหลังยังทันอยู่
อ้าวก็มีคนคือ
โอ้โหมีลายดำแดงอะโคตรสวยเลย
แล้วทำไมไม่สอยมาเล่า
ไปสอยอะไรละกัญญารัตน์กัญญารัตน์เอาไปหมดแล้ว
นี่มีอยู่ลายหนึ่ง คือมีเนคไทด้วยใช่ปะเขาก็บอกว่า
อืม
เอ้ย ขอคุยกับพนักงานว่า ถ้าเกิดว่าซื้อซื้อเสื้อกั๊กหลายตัวแถมเนคไทได้ไหม
มา
น้องๆเขาก็พยักหน้า อ่าไหนๆทำบุญใช่ปะ
จริงเหรอ
แล้วเขาก็บอกว่าตอนแรกเขาจะซื้อแค่สามตัวคุณคะ พอมีของแถมเท่านั้นแหละค่ะ
เออ
สิบตัว จัดไปค่ะ
แม่แต่
สิบตัวด้วยของแถม โอเค
เอานี่จับพลัดจับผลูเนี่ยนิกนิกนิกแท้ท่านอาจารย์เนี่ย
จ๊ะ ยังไง ค่ะ
หลุยส์วิตตอง
ว้าย
เวอร์ชชี่
เอาแล้วทำไม เอาไม่ทัน ไม่ทันอีกแล้ว
ไม่ได้ออกไปดูเลย
ทันอะไรกับเขามั้งเนี่ย
นี่แต่เลยนะ
ตอนตอนสูตรก็ไม่อยู่
เออ
ตอนกั๊กก็ไม่ทัน เน็กไทไม่ทันรองเท้าจบไป
เออ เออ ไม่ไม่เป็นไร
เสื้อเชิ้ตใส่ไม่ได้ เสื้อยืดคอเต่าใส่ไม่ได้
ไม่เป็นไรอันนั้นเอาไปไปสปาใหม่นะ
อ่ะ คืออย่างนี้
ก็ของอาจารย์อะไรได้สูตรไปตัวหนึ่งไม่ใช่ไม่ทันเอาไว้ไปคลุมเก้าอี้เพื่อความเป็นมงคลแต่นี่กัญญลักษณ์มีไอเดียดีมากเลย
อ๋อใช่เอาสูตรไปคลุมโต๊ะนะคะ ยังไงคะ
เอาไปสวมรถเบาะรถ
อุ
เห้มือนมีอาจารย์นั่งไปด้วยอุ่นใจ
ยเลิศเออ
นั่งตักอาจารย์
พอเขาเดิน พอเขาเดินทางเยอะไง เขาเดินทางบ่อยใช้รถบ่อยไง
อืมนะ
อืม
งวดที่แล้ว
ยังมีอยู่บ้างยังไง
งวดที่แล้วมีมีคนมี
ค่ะ
มี number ที่สูตร
อืม
เอาไปซื้อหวยสามตัว
เป็นไง
ถูกซะอย่างนั้น
ถูกอีก นี่บ่นนะบ่นนะไปซื้อลอตเตอรี่จริงๆแล้วต้องการสิบใบแต่เขามีแค่ห้าใบ
ถูก ถูกห้าใบ อืม อ่า
ก็เลยถูกแค่ห้าใบค่ะ
อ่านะแค่นั้นแหละเป็นน้ำจิ้มอย่าไปนะ อย่าไปอย่าไปซีเรียสอะไรมันมากอืม
อ่ะอย่าอย่าซีเรียสมากแต่ว่าในยุคนี้นะคะบอกเลยถ้าคุณอยากจะรอดพ้นวิกฤตนะเพราะเดี๋ยววิกฤตทางการเงินเนี่ยดูทีท่าแล้วน่าจะมาแน่ๆนะคะ
อืม อืม
ท่านอาจารย์บอกไว้เลยว่าเคล็ดสำหรับการรอดพ้นวิกฤตและสามารถที่จะฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ได้โดยไวหรือว่าพลิกฟื้นสถานการณ์ขึ้นมาได้เนี่ยนะคะ ทุกบ้านต้องมีในยุคเก้าเนี่ยคือเคล็ดนกหงแดง
อืม อืม
พลาดไม่ได้เลยนะเคล็ดนกหงแดงทีนี้เวลาตั้งนกหงแดงเนี่ยตามปกติแล้วเราจะให้ตั้งหันหน้า
อันนั้นออกบ้าน
อืม
ที่ประตู
ค่ะ
อืมตั้งในทิศใต้
หรือค่ะ ตั้งในที่ใต้ที่มีช่องเปิดนะถ้าเป็นไปได้มีช่องเปิดมีหน้าต่างเนี่ยนะคะหันออกไปข้างนอก
อืม อืม
ไปดูไปส่องไปมอง
ใช่ใช่ เนี่ยงงไหมไม่ไม่งงนะอันนี้พอมีความรู้แล้วอาจจะเข้าเข้าใจไม่หมาย
เอ๊ะ ไม่ใช่ว่านกหงแดงหันเข้าเหรอคะ
ไม่ไม่ไม่ไอเรื่องหันเข้าหันออกนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าที่ป๋าจะพูดก็คือว่าในหนังสืออาจารย์ถ้าเราไปอ่านดีๆนะในในสมัยก่อนเลยเนี่ย
อืม อืม
อาจารย์อย่างเล่มเล่มสามอาจารย์เขียนว่าเนี่ยอาจารย์ไม่ได้เขียนหนังสือมา ยี่สิบ ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็กลับมารวบรวมเขียนหนังสือฮวงจุ้ยให้ใหม่ เพื่ออยากให้ลูกศิษย์มีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น อืมเพราะฉะนั้นบ้านในสมัยที่ท่านอาจารย์เขียนหนังสือเนี่ยมันเป็นบ้านในอุดมคติ
อืมอืมอืม
พอมันเป็นบ้านในอุดมคติปุ๊บหน้าบ้านมันจะเป็นทิศใต้
ใช่ใช่
หลังบ้านมันเป็นทิศเหนือ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาพูดถึงว่าเวลาตั้งนกหงแดงให้ตั้งหน้าบ้านอย่างเงี้ยเออในบ้านอุดมคติของอาจารย์เนี่ยมันก็เลยอยู่หน้าบ้าน
ก็คือหมายถึงทิศใต้
เออ
หมายความว่าจริงๆแล้วตำแหน่งประจำของนกหงแดงเนี่ยควรจะตั้งในทิศใต้
อืม
แล้วคุณรู้ไหมว่าจริงๆแล้วนกหงแดงเนี่ยนะคะเป็นเคล็ดพิเศษอีกเคล็ดหนึ่งคืออะไรรู้ไหมสำหรับหนุ่มโสด ที่ต้องการจะมีคู่
อืม
ต้องการต้องการจะมีคู่แบบแต่งงานเลยนะ ไม่ใช่แค่แบบว่าเพลย์บอยไปวันๆไม่ใช่นะแต่หมายถึงลงหลักปักฐานเนี่ยให้ตั้งเคล็ดนกหงแดงได้เหมือนกันแต่ต้องกำกับแล้วให้ตั้งในห้องรับแขกหรือว่าโถงหน้าของบ้าน
อืม อืม
หันไปประจันเพราะอะไรเพราะความเป็นหยางของนกหงแดงเนี่ย จะสามารถมีพลังที่ดึงดูดเพศตรงข้ามหรือผู้หญิงอืม
ธาตุไฟด้วยนะ เผาตัวเอง
เข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังไม่ถึงเผาตัวเอง
เออ
คำว่าเผาตัวเองแล้วพลิกฟื้นเนี่ยคือนี่คือการพลิกสถานการณ์นะสำหรับนกหงแดงใช่
เออ เออเออนั่นฟินิกฟินิกฟินิกนะฮะก็คือถ้าเป็นฝรั่งก็เรียกฟินิก
นกฟีนิกซ์นั่นเองโดยโดยตำนานนะคะอืม
ใช่ไหม เผาเกิดจากขี้เถ้า
ถูก ค่ะ
นะถ้านั่นนกของไทยอ่ะนี่นี่นี่
แอชแอช
นกหัวขวาน
อะไร
จุกกรู
นกหัวขวาน
อืม
เป็นสัญลักษณ์
หัสดีลิง
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ว่า
นก ยูงไม่ใช่
ว่าไม่ใช่นะ
นก อันนี้มันเป็นนกอินเดีย
นก เออนกโอ้
มันอยู่ในตำนานแล้วอยู่ในตำนานแล้ว
อ่ะสรุปว่านกนกก็นกก็เป็นตัวแทนของธาตุไฟแล้วกัน
อ่ะพูดง่ายๆว่ายังไงแล้วนะคะในยุคนี้เนี่ยนกคือธาตุไฟคือตัวแทนของยุคเก้าแบบนึง
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวคอยดูนะคุณคอยดูนะว่าสัตว์เลี้ยงที่เป็นประเภทสัตว์เลี้ยงที่เป็นธาตุไฟนะนะ จะฮิตจะฮิต
อ้าวอย่างนี้นี้เต่าก็แย่เนี่ย
เออ
เช่นอะไรบ้างเนี่ย
ก็เลี้ยงเต่าเต่าเนี่ยควัน
จะนกไงนกแก้วนกแก้ว
นก
เต่าเนี่ยเป็นยุคแปดแล้ว
นกแก้วนกมาคอ
งู งูไหม
ฮะ งูไม่ใช่
งูไม่ใช่
งูไม่ใช่งูเป็นธาตุดิน
จะเอาแต่นกเหรอ
นก
ม้าเออม้า
เออเลี้ยงม้ากันเนี่ยนะ
ม้าต้องนับว่าเป็น ไม่ใช่ คือคุณดูว่าความความดังของกระแสมันจะมาตามนั้นนึกออกเปล่าเออ
เออ
ถ้าเต่าเนี่ยเป็นธาตุดินในยุคแปดที่ผ่านมาเนี่ยเต่าฮิตป่ะล่ะเต่าฮิตหรือเปล่าล่ะ
อะไรเนี่ยหมามามาอะไรเนี่ย
ตีตายตีตายเดี๋ยวนะ
นะหมากับแพะใช่ไหม
ค่ะ
เออโอเค
อ่ะพูดง่ายๆว่าสำหรับนกหงแดงนะคะแต่ถ้าเมื่อคุณตั้งแล้วคุณจะต้องกำกับนะต้องกำกับว่าต้องการเรื่องอะไรนะคะ
อ่า
ข้อต้องห้ามสำหรับนกหงแดงคืออะไร
อืม
ห้ามตั้งในห้องนอนเด็ดขาดนะคะ
อืม
ที่เราไม่ให้ตั้งในห้องนอนเพราะว่ามันจะเป็นหยางมากเกินไปหยางธาตุไฟมากเกินไปแล้วก็จะทำให้เกิดภาวะที่
อืม
อ่ากระวนกระวายคิดมากนะคะหรือว่า เนื้อหอมเกินไปนะคะไม่ได้นะ
อืม
พลังหยางมากเกินไปล้นมากเกินไปไม่ดีเพราะว่าห้องนอนต้องเป็นภาวะหยินนิดนึงนะคะ
อืม นี่ก็มีประโยชน์นะใช้ได้หมดเลยนะครับหรือจะเป็นสำนักงานเองนี่ป๋าก็เพิ่งเจอว่าทำไงให้ให้สำนักงานมีชื่อเสียงเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ให้ให้ตั้งไว้ในทิศใต้ได้เหมือนกัน
หมายถึงว่านกหงแดงนี้
ใช่ใช่
หรือจะเป็นภาพก็ได้ใช่ไหมคะจะเป็นภาพก็ได้
เออใช่ แล้วก็ทำทิศใต้ให้สว่างใช้ไฟ
อืม อืม
อ่าถ้าทิศใต้เสียเนี่ยบริษัทนั้นจะถูกนินทา
อืม
อืม
เครดิตไม่ดีกู้เงินไม่ได้
ดีไม่ดี เออเออ นั่นแหละลูกค้าไม่ไม่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ภักดี
อ๋อเพราะว่าลูกค้าไม่มั่นใจในชื่อเสียงบางทีใช่ไหมคะ
อืม อืม
ถูกเมาส์มอยบ่อยอืม
อืมอืม
มีเรื่องเสียหายในด้านชื่อเสียงบ่อย
อ่า
มากขึ้น
นี่ก็เป็นตัวอย่างความรู้ที่ท่านอาจารย์ทิ้งไว้ให้นะครับเราก็จะพยายามเอาเรื่องเน้นไปเรื่องวิชาการความรู้ของท่านอาจารย์มากหน่อยมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนของการเรียนการสอนนะครับ ก็ยังสามารถมาเรียนเหมือนวันนี้วันเสาร์เราก็อยู่ที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า ก็สัปดาห์หน้าป๋าสอนเรื่องของอ่า การ พูดถึงเรื่องพลังแล้วกันนะ ไม่ว่าจะเป็นพิฆาตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานต่างๆเนี่ย
อืม
ดูยังไง ยินยังไง หยางยังไงนะครับ
ค่ะ
เป็นพื้นฐานใน
ก็ไล่ตั้งแต่ว่าถ้าเราจะพิจารณาคำว่าพลังงานหยินและหยางหรือว่า
อืม อ่า
พลังงานที่เกิดจากรูปลักษณะต่างๆนะคะ
อ่า
มีความเป็นพิฆาตอย่างไรแล้วก็ควรจะแก้ไขอย่างไรหลบเลี่ยงได้ไหมนะคะ
ใช่ อืม อืม
หรือว่าพิฆาตนั้นๆจะทำให้เกิดเรื่องอะไร
อ่าซึ่ง
ก็ว่ากัน
พลังงานก็มาจากถนนนะถนนแต่ละอย่างดียังไง
ค่ะ
เสียยังไง
อืม
ก็จะรวบรวมเอาไว้สอนในสัปดาห์หน้า ก็อยากรู้ก็ติดตามเชิญที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า
ค่ะ
ตั้งแต่เที่ยงนะ เป็นต้นไป
ค่ะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ